สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับรวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับคลิปนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ต้องขอโทษที่ลงแนวทางช้านะครับพี่ๆเนาะก็พอดีว่าวันนี้นะครับเผลอหลับนะครับเข้ากะนะครับเข้ากะดึกนะครับก็เผลอหลับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็แนวทางตัวเลขนะครับก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับขอฝากคำเตือนนะครับพี่ๆแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม ในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆของเรามาสายรูดสามนะครับแล้วก็ ตารางตารางก็ถือว่ามานะครับพี่ๆ ผมเสียดายตรงที่ว่า ไม่น่ามาไม่น่ามาเบิ้ลเนาะครับไม่น่ามาเบิ้ลแล้วก็สี่เนี่ยไม่น่ามาเยอะเกินนะครับถ้าเกิดแบ่งตัวอื่นมาเนี่ยผมว่าน่าจะได้เฮกันเพราะว่าของเราไม่มีสี่แค่ตัวเดียวนะครับถ้างั้นก็แตกหกตัวเนาะ หนึ่งมีนะครับเก้ามีสามมีนะครับ ขาดแค่เลขสี่นะครับในงวดที่แล้ว อืมนะครับผมออกแบบนี้ไม่ไหวเลยนะครับ ก็ผลที่ออกหนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่เลขล่างชุดหกตัวเก้า สามเลขล่างชุดสี่ตัวเลขสามตัวบนนะครับสาม สี่ สี่แล้วก็สองตัวบนสี่ สี่นะครับออกเลขเบิ้ลเนาะใครวิ่งรูดที่สามนะครับพี่ๆเข้าไปที่ เก้าสามนะครับตารางเรามานะครับแต่ว่าตัวเจาะนั้นผมไม่ได้เจาะไว้ให้นะครับพี่ๆเนาะ สามเนี่ยผมให้เจ็ดสาม สามหกนะครับเข้ามาเก้าสาม ในหลักสามนี่ก็เน้นนะครับพี่ๆเม็ดเดียวสองสามเนาะเจ็ดสามเนี่ยผมเน้น นะครับ อืมนะครับผมก็ ยังดีที่มาตัวรูดนะครับในงวดที่แล้วนะครับผมก็ยินดีกับพี่สายรูดด้วยหรือว่าสายจับวินที่เลขตารางเนาะก็เข้าไปที่เก้าสามนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับวันนี้ วันนี้นะครับผมเลขตารางของเราก็จะมีในที่เลขหนึ่ง นะครับ เลขศูนย์ เลขเก้านะครับ เลขสอง เลขสามนะครับผม แล้วก็ เลขเจ็ดนะครับมีเก้ามีเจ็ดมีสองมีหนึ่งมีสามมีศูนย์ นะครับผม ส่วนตัวประกบคู่นะครับเลขเด่นในตารางก็จะมีในที่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เจ็ดสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม สองเจ็ด นะครับผม เก้าศูนย์ เก้าสอง เจ็ดสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม สองเจ็ด นะครับ สลับตัวเด่นที่นะครับคัดมาจากเลขเด่นตารางนะครับใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับจับวินที่เลขตารางได้นะครับพี่ๆอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับตัวเด่น ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่ เก้าศูนย์ เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง นะครับผม นี่เลย เก้าศูนย์ เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง นะครับ สามตัวนะครับผมให้ไปที่ ศูนย์เก้าสอง นะครับผม ศูนย์เก้าสอง แล้วก็ หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ สองศูนย์หนึ่ง นะครับผม ศูนย์เก้าสอง หนึ่งเก้าศูนย์ สองศูนย์หนึ่ง นะครับ สลับเลขเด่นสามตัวนะครับ ตัวเน้นนะครับผม ตัวเน้นให้ไปที่ หนึ่งเก้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์เก้าสอง นะครับ สามตัวกับสองตัวนี้เด่นสุดนะครับพี่ๆ นี่เลย เลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับ ผมได้เลขเก้า นะครับ เลขเก้า เลขเก้าแล้วก็เลขศูนย์นะครับพี่ๆ เก้าแล้วก็ศูนย์เนาะ นะครับ เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับในงวดนี้ ก็นะครับพี่ๆ นะครับ เลขตัวนี้กับเนี่ย มีที่มาที่ไปเนาะ เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด นะครับ แนวทางมาในตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้พี่ๆได้รับชมก็แล้วกันนะครับเนาะขอให้มาก่อนนะครับ ขอให้มาก็แล้วกันนะครับ เป็นเลขปริศนานะครับพี่ๆเนาะ ท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้มาก็แล้วกันนะครับพี่ๆ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะครับ ในโค้งสุดท้ายสายวิ่งสายรูดผมให้ไปที่ เลขศูนย์ แล้วก็เลขเก้านะครับ วิ่งศูนย์รูดเก้านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับหวยลาวโค้งสุดท้ายแนวทางเลขเด็ดตารางนะครับชื่นชอบยังไงก็อย่างที่บอกก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับมาสายรูดสายเจาะ ผมเจาะไม่โดนแต่ว่ามาในเลขตารางเนาะนะครับงวดนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบสายเจาะก็ตามนี้เลยนะครับใครไม่ชอบนะครับก็จับวินที่เลขตารางได้นะครับพี่ๆขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ารับชมหนังขายาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ